โอ้โอ้ย ฮิฮิได้ห้าสิบบาทนะจ๊ะน้องๆจุกรู เอ้าอย่าค้างดิโอ้โห สุ่มแค่นี้จะค้างเฉย เอ้าได้อีกห้าสิบบาทครับน้องๆโอ้โห ชวบ โอเคครับผมกราบสวัสดีพี่น้องพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับวันนี้มาพบกับผม Black Bird ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาสุ่มเว็บ สิบสอง โซน หลังจากห่างหายไปนานเกือบเดือน นี่เขามีโปรโมชั่นใหม่มานี่สุ่มเพชร วันนี้ผมจะไม่ได้สุ่มบัตรทงบัตรทูอะไรนะครับวันนี้จะมาสุ่มเพชร Free Fire และผมก็จะมาบอกพี่ๆน้องๆครับว่าเดี๋ยวผมจะ หัดเล่นเกม Free Fire เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเล่นกันเยอะผมก็เลยแบบ อยากจะลงคลิปกับ Free Fire มั่งนะครับผมอืม นี่วันนี้มาดูกัน แต่แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผม ขอ แอบแฟนเติมก่อน เดี๋ยวดูโทรศัพท์ก่อนนะ ดึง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  แอะแอะ เมียหลับ เมียหลับก็ เพราะผมรู้ password ด้วยโอ้โห บอกเลยเติมสักร้อยดีกว่ามา ร้อยหนึ่งมันก็ไม่พอสิกดแป๊บเดียวก็หมด จัดไปสามร้อย อย่าเสียงดังไป โอนแป๊บ ตุบ เรียบร้อยโอนเข้า wallet เรียบร้อยปะ เอาโทรศัพท์วางที่เดิมก่อน โอเค โอ้โห ข้อศอกลั่น นี่วันนี้เรามาพบกับ เว็บ สิบสอง โซนครับผม ตามแบบกระแสตอบรับยังดี แต่ ดูแล้วก็ ด่าผมได้นะแต่อย่าด่าเยอะบางคนก็หาว่าผม สุ่มและ เอาเงินไปซื้อยาฮะ ผมก็งงเอาเงินไปซื้อยาอะไรนะหรือว่าขอบตาผมดำ ผมเป็นคนชอบนอนดึกนะฮะ อืม บางคนก็คิดแบบนั้นบางคนก็หาว่าผมมาดยังไง ผมมาดอยู่แล้วครับน้องๆผม อ่ะไม่รีรอ เดี๋ยว เรามาเล่นเกมกันดีกว่า นี่ครับ iPhone iPhone ไม่ซุ่มแล้วเลิกเกมสวรรค์ไม่ซุ่มแล้วสุ่มเพชร Free Fire ดีกว่าเล่นตรงนี้เลย มา อืม ขยี้ตาแป๊บ เราจะอยู่ในขั้น ที่เราจะตั้งใจนะครับผม ผมได้เติมไปแล้วสามร้อยบิต อ่า มา กดเลยดีกว่า ไม่รอช้า จะได้กี่บาท เอ้า พากูไปทำนาเกลือเฉย ไม่เป็นไร มาต่อ โอ้โห ได้ยี่สิบเพชร คุ้มดีบ่นะ หรือว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มว่ะ กดไปต่อ อืม เออได้ห้าบิตไม่เป็นไร กดต่อครับผม กดต่ออย่ารีรอ โอ้ ได้อีกห้าบิต เริ่มแล้ว เริ่มพากูไปทำนาเกลือแล้ว อ่ะเฮ้อพากูไปทำนาเกลืออีกแล้ว เหลือสองหกหกแล้ว โอ้ย ได้รับยี่สิบเพชร กดต่อครับผม เกลืออีกแล้ว โอ้ย ไม่ต้องพาผมไปทำนาเกลือหรอก เกลือผมเยอะแล้วที่บ้านเนี่ย โอ้ห้าบิต ไม่ค่อยชอบเลยอะ มีอารมณ์แล้วนะ ไม่ค่อยชอบ ของงามๆหน่อย อุตส่าห์รักตังเมียมาเติมเกมแล้วเนี่ย เออดวงไม่ดีเลย นาเกลืออีกแล้ว โอ้โหเกลือ เอ้ย อย่าค้างนะเว้ย อย่าค้างนะเว้ย เฮ้ยทำไมไม่ iPhone วะ โอ้ ได้ iPhone นะก็ถีบหน้าจอง่ายท้องตึง ดีใจจัด <laughs> โอ้ โอ้ยี่สิบเพชร โอ้ยี่สิบบาทนี่ว่าหกสิบเอ็ดเพชร กูลืมไป โป๊ะเชะ โอ้ เกลืออีกแล้ว โอ้ เกลืออีกแล้ว เหลือร้อยแปดสิบเอ็ดแล้ว โอ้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 ย ฮิฮิได้ห้าสิบบาทนะจ๊ะน้องๆ จุกรู เอ้า อย่าค้างดิ โอ้โห สุ่มแค่นี้จะค้างเฉย เอ้า ได้อีกห้าสิบบาทกับน้องๆ โอ้โห ปิดตาครับ ปิดตา สเต็ปเดิมปิดตา เป็นไง เป็นไง เอ๊ะ เอาเกลือ เย็ดโด ใกล้แล้ว โอ้ร้อยเหลือร้อยห้าสิบเอ็ดบิต ขอของดีหน่อยครับผม กดไลค์ผมหน่อยกำลังใจ ขอกำลังใจหน่อย สุ่มไปเครียดไป โอเค ไม่เป็นไร อย่าย่อท่อ อย่าย่อท่อ เข้าใจไหม เอ้า อย่าค้างสิจ๊ะ น้องๆ โอ้โห พากูทำนาเกลือตลอด ไม่ชอบเลย เอ้ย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  โอ้ย เกลือสองรอบติดแล้ว ต้องวนหน่อยละ สูตร สูตร วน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  พอวนเสร็จแล้วก็ จิ้มจึ๊ก ได้ของดีหน่อย เออ เกลืออีกแล้ว อ่ะ ไปต่อ เกลืออีกแล้ว อะไรวะ โอ้เลื่อนร้อยยิ่งแล้วเนี่ย พอ กูเลิก เว็บสิบสองโซนนี้ผมคือ ผมสุ่มเองครับ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลยครับผม อืม สุ่มเองเจ็บเอง ก็ครับผม อยากได้สปอนเซอร์เหมือนกัน ตอนนี้มีแค่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับคาราบาวแดกทุกวัน ไม่มีสปอนเซอร์กิน เอ๊ะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ช่อง Black Bird ด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับผม บาย